ก็ ผู้ป่วยนอกทุกวันเนี้ยก็เฉลี่ยวันละ 3,000 คนนะครับ
ครับ
3,000 กว่าคนต่อวันนะครับทีเนี้ยพื้นฐานของคนมาใช้บริการทุกวันนี้นะครับก็จะเป็นผู้ป่วยสิทธิ์30
อืม
บาทนะครับประมาณ 60%
ครับ
นะครับเป็นผู้ป่วยประกันสังคมเนี่ยประมาณ12-15% แล้วแต่วัน
อืม
นะครับแล้วก็เบิกได้จ่ายตรง 2-15% แล้วก็จะเป็นต่างด้าวกับชำระเงินเองที่ walk in เข้ามา
ครับ
นะครับอีกประมาณ 10% ครับทีนี้ถามว่าในการบริหารจัดการโรงพยาบาลเนี่ย กับเรื่องสิทธิ์ที่ประชากรมีกันอยู่แล้วเนี่ย ในมิติของโรงพยาบาลเนาะ30 บาทเนี่ยเราต้องดูแลอยู่แล้ว นะครับแต่โดยรู้เนี่ยคือการบริการ30
ครับ
บาทกับงบประมาณที่ได้มาเนี่ย ส่วนใหญ่ก็ต้องเรียนตรงๆว่าบริหารให้ขาดทุนน้อยที่สุดเนี่ย
อืม
ก็ทำได้ยากก็คือจะขาดทุนประมาณนึง
อืมครับ
ทีเนี้ย สิ่งที่จะมาช่วยบริหารจัดการโรงพยาบาลนะครับก็คือกองทุนของประกันสังคมกับ เบิกได้จ่ายตรงแล้วก็กลุ่มชำระเงินเอง
ครับ อืม
ถ้ามันมีกำไรจากตรงเนี้ยมันก็จะเจือจุน30 บาทมันทำให้ทุกกองทุนเนี่ยไปด้วยกันได้
อืม
ทีนี้โดยประชากรเนี่ยผมรับผิดชอบประชากร30 บาทเนี่ยอยู่ 280,000 คน
ครับ
นะครับตอนนี้สิทธิประกันสังคมที่โรงพยาบาลเนี่ยมี 38,000 คน
อา
นะครับเรารับได้เต็มที่นะครับก็ 150,000 คนและตอนนี้ยังเหลือที่ว่างอยู่
อา ครับโอ้โฮ
นะครับ
ครับ
ทีนี้การบริหารจัดการพื้นที่เนี่ยผมจะต้องแยกนิดนึง นะครับบางคนก็ไม่เข้าใจว่าทำไมเราแยกพื้นที่
ครับ
นะครับทำไมประกันสังคมได้เร็วกว่านิดๆล่ะ
อา
โดยเวลาอะไรเงี้ยก็คือสิทธิ์30
อา
บาทก็เยอะกว่าจริงๆเนาะ
ครับ
ประกันสังคมเขาก็น้อยกว่าทีนี้ประกันสังคมเนี่ยเขาก็คนไข้หลายส่วนเขาจะรู้สึกว่าเขาเนี่ยเหมือนกับประกันตนเองคือช่วยรัฐอ่ะ
อืม อืม
เปลี่ยนจากสิทธิ์30 บาทเป็นประกันสังคมก็คือใช้งบรัฐลดลง
ครับ
ใช่ไหมเอางบตัวเองมาสนับสนุนผ่านระบบกองทุนประกันสังคมมา
อืม อืม อืม
อันนี้ผมก็ต้องเหมือนกับก็ต้องพยายาม balance ตรงนี้ นั้นผมจะมีพื้นที่ที่ OPD เนี่ยให้ประกันสังคมเขาได้รับบริการที่ รวดเร็วแล้วก็แยก นะครับทีนี้เพื่อความสะดวกเนี่ยที่เนี่ยก็คือประกันสังคมเนี่ยสำหรับเจ็บป่วยทั่วไปเลยใช้ได้ตั้งแต่8
อืม
โมงเช้าถึงเที่ยงคืน
ครับ
ส่วนฉุกเฉินก็24 ชั่วโมงอยู่แล้ว
อื
นะครับทีนี้วอร์ดหอผู้ป่วยก็เช่นกันอันนี้มันเป็นตัวหลักเกณฑ์ที่กองทุนเขาเขียนมาเนาะแล้วเราทำตามเช่นเมื่อผู้ป่วยประกันสังคมเนี่ยป่วยเนาะเวลานอนโรงพยาบาลเราก็จะเป็นห้องพิเศษรวมพื้นฐานคือต้องฟรี
ม ครับ อืม
ปกติคนทั่วไปก็ 1,000 บาท
อืม
แต่ว่าเนี้ยพิเศษรวมก็จะฟรี
ครับ
นะครับ
ครับ
ส่วนใครต้องการพิเศษเดี่ยวก็เป็นไปตามกฎโรงพยาบาลเหมือนกันทุกคนต้องจ่ายเพิ่ม
อืม
นะครับ
อันนี้เขารอกันนานมีเสียงบ่นไหมครับว่ารอนานคนเยอะแพทย์ไม่พออะไรอย่างเงี้ยแล้วก็
ครับผม
มีเรามีกรณีที่เราอาจจะต้องตัดค่าใช้จ่ายหรือตัดรายการตรวจบางอย่างเพื่อจะอย่างที่มันมีกรณี
ครับ
drama อะไรอย่างเงี้ย
ครับ
ของเราไม่ทำอย่างนั้น
คื
ใช่ไหมหรือยังไงหรือมันมีความจำเป็น
อการเป็นรัฐเนี่ยข้อดีคือเราไม่ได้ต้องทำกำไร
ครับ
เหมือนบริษัทเอกชน
อา
เหมือนหลักของเอกชนนะเดี๋ยวผมคงไม่ได้ติดใครนะครับ
ครับครับ
แต่ว่าเราเนี่ยหมายถึงว่าถ้าบริหารแล้วเงินโชคดีว่าเงินเหลือเราใช้คำว่าเราโยกเงินไป support กองทุน30 บาท
อา
ถูกไหม งั้นเราไม่ได้เน้นทำกำไร เพราะฉะนั้นเมื่อไม่เน้นทำกำไรเนี่ยคุณหมอที่ตรวจคนไข้เนี่ยก็ได้ใช้หลักวิชาชีพเลย
อ
นะคืรับแล้วก็ไม่ได้จำกัดสิทธิ์เรื่องยาเรื่องอะไร
ม อืม
นะครับโดยเฉลี่ยของผู้ประกันตนกับจำนวนการใช้เนี่ย
อืม ครับ
มันทำให้มีกำไรเหลือนิดๆอยู่แล้ว
ครับครับ
เพียงแต่ว่าในประเด็นดราม่าหรือโรงพยาบาลอื่นๆเนี่ย
อืม
อันนี้ผมคิดว่าคงเหมาไม่ได้
อืมๆครับ
มองเป็นโรงพยาบาลแล้วกัน
ครับ
ถ้าโรงพยาบาลในมิติเอกชนถ้าเขาทำกำไรแล้วเขามาลดค่ายาลดสิทธิ์คนไข้
อืม
อะไรอย่างเงี้ยอันนี้ผมคิดว่าพวกเราคงช่วยกัน
อืม ตรวจสอบ
แนะนำตรวจสอบเป็นรายๆโรงพยาบาลไปครับ
ครับ ครับครับ
แล้วก็เรียกร้องสิทธิ์เหล่านี้ของเราคืนแต่ด้วยความเป็นรัฐเนี่ยคุณหมอเนี่ยเขาไม่เขาเรียกอะไรมีเงินเดือนของรัฐชัดเจนไม่ม
อืม อืม อืมี
เขาเรียกอะไรนะ
ไม่ได้เป็นหุ้นส่วน
ไม่ได้เป็นหุ้นส่วนไม่มีรายได้เพิ่มเพราะฉะนั้นเขาจะใช้วิชาชีพเต็มที่
ครับ ครับ อ๋อครับ
ตรวจเพิ่มเติมเต็มที่
ครับ
กับให้ยาเต็มที่
อืม
ทีนี้ ในทางกลับกันเนาะผู้บริหารของรัฐเนี่ยไม่สามารถไปบังคับคุณหมอของรัฐที่เพราะส่วนใหญ่จะใช้จรรยาบรรณหมดเราจะไป limit สิทธิ์คนไข้เนี่ย
อืม ครับครับ ครับ
คุณหมอของภาครัฐเนี่ยส่วนใหญ่ไม่ยอมครับ
อืม ครับครับทีนี้มันมีเสียงสะท้อนจากผู้ประกันตนนะครับว่า
ครับ
สิทธิประกันสังคมอะดูเหมือนจะด้อยกว่าถ้าเป็นโรคยากๆด้อยกว่า30บาทอย่างเช่น ผู้ผมสัมภาษณ์ผู้ประกันตนนะครับเขาบอกว่าถ้าเขาประจำเลือกโรงพยาบาล10สมมุติเขาเลือกที่นี่เนี่ยแล้วเขาจะไปรักษาที่อื่นโดยให้ที่นี่ออกใบส่งตัวเนี่ยไม่ได้ คือเขาจะเบิกได้แค่โรงพยาบาลนี้เท่านั้นเป็นระบบเป็นอย่างงี้จริงไหมครับอาจารย์
ผมใช้คำว่าไม่จริงเพราะว่าใช้คำว่ากฎระเบียบของแต่ละกองทุนน่ะมันเยอะมากมันแบ่งเป็นกฎระเบียบของผู้ป่วยนอก
มันส่ง
ผู้ป่วยในใช่ไหมเรื่องสิทธิ์เนี่ยมันแบ่งแยกเยอะมากแล้วก็การส่งเสริมสุขภาพอะไรอย่างเงี้ย
ครับครับ
ทีเนี้ยถ้าเราพูดเหมารวมเนี่ยมันไม่ได้เราต้องพูดว่าแต่ถ้าให้ผมวิเคราะห์แบบนี้เนี่ย
อา
ผู้ป่วยประกันสังคมอะได้สิทธิ์บางอย่างดีกว่าผู้ประกันตน และแน่นอนผู้ประกันตนเนี่ย
อืม
ได้สิทธิ์ดีกว่าผู้ป่วย30 บาท
พูดครับ
แต่ผู้ป่วย30 บาทก็จะมีสิทธิ์บางอย่างที่ ผู้ประกันตนเขาเรียกอะไรประกันสังคมเนี่ยยังไม่ได้พัฒนากฎบางอย่างให้เชื่อมโยง
อา ครับ
ล้อตาม
ครับ
ให้มันเท่าเทียม
ครับ
แน่นอนมีเหลื่อมล้ำแต่ไม่ใช่ทั้งหมดเพราะว่าบางอย่างดีกว่าบางอย่าง
ครับ อืม
อาจจะไม่ดีกว่า
อา ครับครับ
แต่ทีเนี้ยผม รณรงค์อย่างนี้ว่า
อา
ในมิติของผมนี่เป็นผู้บริหารของรัฐเนาะ ตอนนี้ผมอยากให้ผู้ประกันตนนะครับเลือกโรงพยาบาล ถ้าคุณอยากได้สิทธิ์เต็มที่โดยที่เราอันเนี้ยเป็นสิทธิ์ที่เรากำหนดเองได้
อืม
เรายังไม่ได้ไปพูดถึงว่าเราต้องรวมตัวหรือคณะกรรมการหรือบอร์ดประกันสังคมเขาจะมาเปลี่ยนสิทธิ์เพื่อเราซึ่งมันใช้เวลา
อืม ครับ ครับ ครับ
ตอนนี้เราสามารถเปลี่ยนสิทธิ์เป็นโรงพยาบาลของรัฐได้เลย ถูกไหมโรงพยาบาลของรัฐเนี่ย ผมอย่างที่ผมเน้นน่ะคือคุณหมอตรวจเต็มที่จ่ายยาเต็มที่ โรงพยาบาลเนี่ย ขาดทุนคุณหมอไม่สน
อืมครับ
เพราะว่าเขาถือว่ายังไงรัฐต้อง support รัฐแล้วก็อยู่ได้เพื่อประชาชนอยู่แล้วเพราะฉะนั้นมิติเรื่องการเงินที่คุณหมอเขาจะดูน้อย
ครับ
เพราะฉะนั้นเขาจะใช้วิชาชีพเต็มที่
อืม ครับ
ทีเนี้ยเรื่องที่ประชาชนเคยบ่นว่าเช่นคลินิกประกันสังคมของผมเนี่ยช้าอันเนี้ยสิทธิ์ที่เคยริดรอนเนี่ยสิทธิ์ที่ถูกกล่าวหาละกัน
อา ครับครับ
ผมคิดว่ามันอันนี้มันแล้วแต่โรงพยาบาลครับอย่างเช่นโรงพยาบาลราชพิพัฒน์เนาะผู้ป่วยประกันสังคมอย่างที่ผมบอกอะ
อืมๆ
OPD เที่ยงคืนเสาร์อาทิตย์ด้วย
อืม
เพราะฉะนั้น แล้วแต่อันนี้ผมก็แล้วแต่ผู้ประกันตนนะอยากบางคนก็ชอบให้นัดวันธรรมดาได้วันหยุดงานนิดนึง
โอ้ อ๋อครับ
บางคนเขาไม่อยากหยุดงานเลยก็มาเสาร์อาทิตย์
อา ครับ
อันนี้เราแล้วแต่เราเปิด open ตลอด
โอ้ โอ้ ครับ
ส่วนเรื่องนานเนี่ยไม่นานเพราะว่ามันเฉลี่ย ตั้งแต่เช้าถึงเที่ยงคืนผู้ป่วยเบาหวานเนี่ยแวะมาเจาะเลือดตอนเช้าเนาะ
อา
ทำงานเสร็จ6 โมงเย็นค่อยมารับยาก็ได้
ครับครับ
มาตรวจอีกที
ครับแต่ทีนี้ที่จะขอถามคุณหมอเพื่อจะเช็กว่าผู้ประกันตนเขาเข้าใจผิดหรือเปล่าจริงๆมันต้องถามประกันสังคมแหละแต่ว่าอยากรู้ในเชิงระบบอะครับอย่างเราสามารถส่งต่อได้ไหม
ครับ
คือถ้าผู้ประกันตนเขาเลือกโรงพยาบาลราชพิพัฒน์แต่ว่า อาจจะมีศักยภาพไม่พอนี่สมมุตินะครับแบบว่าแล้วมันต้องส่งต่อ
นะ
อย่างเงี้ยเราส่งไปแล้วมันเหมือนกับบัตรทองไหมคือถ้าเป็นบัตรทองมันก็ตามจ่ายได้แต่ถ้าอย่างเงี้ยผู้ประกันตนเขาบอกว่าถ้าส่งไปคือเขา ก็คือไปได้แค่ประวัติผู้ป่วยอะเขาก็ต้องไปจ่ายต่างหากถ้าส่ง
ผมว่าอย่างนี้ ธรรมชาติของคนในสังคมเนี่ยยังไม่ค่อยเชื่อเรื่องปฐมภูมิ หรือ primary care หรือโรงพยาบาลเล็กหรือหน่วยบริการที่เล็ก มัน คนไทยเราค่านิยมขาดศรัทธาเขา
อืม
ไม่ใช่เขาทำให้ขาดศรัทธานะประชาชนเอาไปขาดศรัทธาเขาโอเคมันมีส่วนหนึ่งบริการไม่โอเคก็เข้าใจทีเนี้ยก็ชอบเลือกโรงพยาบาลใหญ่
ครับๆ อืม
นี่โรงพยาบาลใหญ่เช่นโรงเรียนแพทย์เนี่ยในความเป็นจริงคือ ท่านไม่รับประกันสังคมกันแล้ว
อืมครับๆ
ทีเนี้ยสมมติอย่างโรงพยาบาลผมเนี่ยโรงพยาบาลใหญ่ระดับหนึ่งเนี่ยตอนเป็นโรงพยาบาลเล็กเนาะ
อาครับอือฮึ
แต่ก่อนเมื่อเป็นโรงพยาบาล100กว่าเตียงศักยภาพต่ำกว่านี้ประกันสังคมเขาก็ไม่ชอบเลือกแต่ตอนนี้เป็น 500กว่าเตียงแพทย์เฉพาะทางครบเกือบทุกสาขาคนก็มาเลือกเยอะ
อ๋อ อ๋อ คนก็เลือก
ขึ้นแต่ถามว่าเคสที่เราสมมติเอางี้อ่ะมะเร็งเนี่ยผมผ่าตัดได้ นะครับ
อา
ผ่าตัดได้แล้วก็ ให้เคมีบำบัดได้เหลือฉายแสงเราต้องส่งต่อ
อาแล้วทำยังไงครับทีนี้
นะครับอย่างเงี้ยหรือบางเรื่องเช่น นิ้วขาด เราต่อนิ้วแล้วเราเหลือซ่อมเส้นประสาทเราส่งต่อไปซ่อมมันยังซ่อมไม่ดีมากส่งต่อไป อันเนี้ยเราตามไปจ่าย มันเป็นเรื่องของกฎระเบียบคือตามไปจ่าย
อ๋อ
คือเราอ่ะผมก็ต้องตามไปจ่ายบางเรื่อง ทีนี้เมื่อผมตามไปจ่ายบางเรื่องมันเกิดอะไรขึ้นครับ โรงพยาบาลที่เขาไม่ได้อยากจ่ายต่อเนี่ย
อืม
มันก็คือเหมือนขาดทุนกำไรอ่ะอันเนี้ยก็มันอาจจะเป็นวิธีของเอกชนหรือเปล่าแต่รัฐเนี่ย
อือ อืม อืม ส่งได้
ส่งได้รัฐเนี่ยไม่ค่อยคิดคุณหมอคือ บอกแล้วว่าคุณหมอของรัฐเนี่ยเขาใช้จรรยาบรรณผู้บริหารเนี่ยค้านเขาไม่ค่อยได้หรอก
แล้ว อ๋อเข้าใจแล้วครับ
คือเขาจะส่งต่ออันพวกเนี้ยเขาทำตามขั้นตอนแต่ว่าเรื่องเอกชนน่ะเขามีเรื่องประหยัดค่าใช้จ่ายหรือเปล่าต้องการกำไรอันนั้นผมคงไม่วิจารณ์เขาใช่
อ๋อ ไม่รู้ครับครับครับเข้าใจ
อาจจะเป็นสาเหตุที่เขาไม่ส่งต่อหรือเปล่า
อืมแต่
ถูกไหมครับถ้าคุณอยากไปคุณก็
ก็ไปจ่ายเองอะไรอย่างงี้
ทีนี้ผมมีอีกมุมหนึ่งเหมือนกันที่อยากสะท้อนประชาชน
เออ ครับ ครับครับ
ผมอยากให้ อันนี้เพื่อความแฟร์เนาะตอนนี้ประกันสังคมก็ย้ายออนไลน์ได้ย้ายได้ทุกปี
ครับ
ผมก็คิดว่าอย่างคน ผมพบคนไข้ที่เป็นมะเร็งเป็นโรคร้ายๆเนี่ย ตอนดีๆอยู่นะเลือกเอกชน
อืม
พอคุณเป็นโรคร้ายๆเนี่ยมันก็มีบางกลุ่มที่
ครับ
โรงพยาบาลเอกชนเขากล่อมหรือเขาไม่ส่งต่อ
อืมครับ
ก็กล่อมให้ย้ายมาโรงพยาบาลของรัฐเรา
อ๋อ
มาเกิดค่าใช้จ่ายภาครัฐเยอะมาก
อื
ซึ่งผมเนี่ยบางครั้งผมก็จะรู้สึกในผู้บริหารของรัฐเนี่ยผมรู้สึกแค่ไม่แฟร์ที่ว่าโอ้โหคุณไม่เคยเลือกเราเลยนะ
ม ครับ
มาถึงเกิดค่าใช้จ่ายมหาศาลเนี่ยคุณมาเลือกเราให้เราส่งต่อไปโรงเรียนแพทย์
อ
ผมเนี่ยต้องเป็นผู้ตามไปจ่ายต่อไม่ยุติธรรม
ื ม อืมอันนี้คืออยากให้อยากสะท้อนไปถึงผู้ประกันตนใช่ไหมครับคนที่จะเลือก
อันนี้ ผมเข้าใจว่าผมคงไม่ได้คอมเมนต์ใครนะแต่ผมคิดว่าเนี่ยผมก็อยากจะแฟร์กับผู้ประกันตนที่เขาเลือกเราอยู่แล้วเลือกเราเป็นมาเลือกตั้งแต่ไม่ป่วย
ครับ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  อา ครับครับ
หรือเฉลี่ยการป่วยที่มันพอดีเนี่ย
อา
เราก็ใช้กองทุนของเขาสำหรับพวกเขาเต็มที่
ครับครับอาครับครับทีนี้ครับ
ใช่ไหมอันนี้ก็ต้องคิดมุมนี้กันด้วย
ครับครับทีนี้อะฮะทีนี้อีกประเด็นหนึ่งก็คือที่แบบที่เห็นว่าปีงบ68มีการลด
บางคน
ค่าแต้มอะครับในการรักษาผู้ป่วยในแต่ผมไม่แน่ใจผู้ป่วยนอกหรือเปล่าอันนี้ไม่รู้ว่ามันลดเอาว่ามันลดแล้วกันลดในระดับ ลดที่จะจ่ายให้โรงพยาบาลลดลงอันนี้คุณหมอกังวลไหมแล้วคิดว่ามันจะส่งผลกระทบมากไหมครับ
ผมไม่เรื่องลดค่าใช้จ่ายเนี่ยผมไม่กังวลคือผมก็เข้าใจหลักของ
ใช่ไหม แต่ก็ยังจ่ายมากกว่าบัตรทองใช่ไหมครับ
ใช่
ครับ
ผมเข้าใจเรื่องกองทุนที่เขาต้องบริหารกองทุนนะเพื่อให้คนทั้งประเทศได้สิ่งดีๆอ่ะ
อืม
อันนี้มันเป็นมุมคิดหนึ่ง
อืม
ของหลักของพวกบอร์ดบริหารอะไรกองทุนพวกนี้
ครับ ครับครับ
ทีนี้ถ้ามองในมุมของผมเนี่ย ผมคิดว่าแน่นอนภาครัฐได้รับผลกระทบคือถ้ากองทุนจ่ายน้อยเหมือน30 บาทนะ
อืมลด
มันจะเหมือน30 บาทตรงที่ว่าคุณถ้าจำอดีตกันได้เนี่ย
อาจำ
โรงพยาบาลเอกชนเขาเคยบริการ30 บาท
แล้วเขาก็
ช่วยภาครัฐใช่ไหมครับ
ครับครับ
พอไปจ่ายเขาน้อยเขาก็
เลิก
ไม่ได้กำไรเขาก็เลิก
ครับ ครับ
โหลดมันก็อยู่กับภาครัฐ
อืม
ภาครัฐเนี่ยคิดอะไรมากไม่ได้ขาดทุนก็ต้องช่วยกันไป
อืม
ส่วนอีกมุมหนึ่งถ้าประกันสังคมคุณไปจ่ายเขาน้อย
ครับ อืม
แน่นอนเนี่ยครับเขาก็ใช้ เขาอาจจะเลิกบางโรงที่เขาไม่ได้กำไรงั้น
อ๋อ
มันก็ทำให้แผนที่เราไม่ได้ เพิ่มหน่วยบริการภาครัฐให้เพียงพอต่อประชากร
ครับ
กับอัตราการรอคอยอย่างเงี้ย
ครับ
มันอาจจะกระทบไง
เออครับ
แล้วอีกอย่างหนึ่งเทคนิคแท็กติกที่เขาใช้ในภาคเอกชนที่ผมสงสัยนะ แล้วผมก็เนี่ยเจอคนไข้ใหม่ที่เป็นโรคหนักๆค่าใช้จ่ายเยอะๆย้ายมาอยู่โรงพยาบาลเราบ่อยๆเนี่ย
ครับ
ตลอดเนี่ย แล้วเป็นเทคนิคที่ นึกออกไหมครับถ้าอยู่เอกชนเขาขาดทุนเขาเลยกล่อมไม่ย้ายมา
อืม
เพราะว่ารัฐเหมือนกับ ช่วยประชาชนมากกว่ามองเรื่องกำไรไงแต่แล้วมันก็เหมือนกับมันทำให้เราบริหารจัดการยากนะ
ครับ อืมครับครับ
ไอ้ซึ่งเทคนิคเนี้ยมันไม่สมดุลเชิงสังคมนะ
ครับครับ
ครับ
ครับทีนี้สุดท้ายครับอาจารย์คือมีข้อเสนออะไรต่อบอร์ดประกันสังคมหรือว่าผู้เกี่ยวข้องไหมว่าถ้าอยากจะยกระดับ สิทธิพิเศษสิทธิการรักษาของสิทธิประกันสังคมเนี่ยอาจารย์เสนอยังไงถึงจะให้แบบผู้ประกันตนรู้สึกว่าเออมันจับต้องได้เขาจ่ายเงินไปแล้วมันคุ้มอย่างเงี้ยครับอันนี้คือยังไงที่ให้ถ้าอาจารย์มีข้อเสนอครับ
ครับ ผมคิดว่ามันก็ควรจะมีบอร์ดภาคประชาชนเนาะ บอร์ดภาคประชาชนเนี่ยดีสุดละ
อืม อืม
คนที่เคยเป็นคนไข้คนที่เคยอะไรเงี้ย เป็นบอร์ดหนึ่งก็คือคิดเสนอคานกันไปคานกันมาถูกไหมครับ
เข้าไป ครับครับ
บอร์ดภาคประชาชนก็คง discuss เพื่อสิทธิประโยชน์ประชาชนดีที่สุด
อืม ครับครับ
ต่อมาเนี่ย ผมคิดว่า เพื่อความยุติธรรมถ้าผมเสนอในภาครัฐนะ คนไข้ประกันสังคมเนี่ย ถ้าดีๆมาสมมติดีมา10
อืม
ปีเลยนะแทบไม่เคยใช้เลยนะเป็นโรคร้ายปุ๊บย้ายจากหน่วย
อืม
เอกชนมาอยู่ภาครัฐอย่างเงี้ย
อ๋อ ครับ
ผมคิดว่ามันควรมี limit การย้ายมีข้อ
อ๋อ
นึกออกไหมมีความยุติธรรมในการย้าย คุณน่าจะโยกเงิน10
อา
ปีที่แล้วของเขามาตามผมมาด้วยนะ
อ๋อครับ
เพราะว่าค่าใช้จ่ายมันเกิดใหม่กับคนที่เขาย้ายมาทันทีเลย
อืมอืมโอเค
ใช่ไหมครับสมมติคุณนักข่าวเรื่องประกันสังคมเอกชน10 ปีแทบไม่ได้ใช้เขาได้กำไรคุณเป็นโรคร้ายต้องส่งต่อไปโรงเรียนแพทย์สมมตินะผมเป็นคนส่งต่อผมเป็นคนตามจ่ายบางเรื่อง
ครับ อาใช่ อ๋อ
นึกออกไหมครับ
ครับๆๆโอเค
เกิดค่าใช้จ่ายภาครัฐที่ขาดทุนอ่ะตรงเนี้ย
อืมอืม
มันคือการเอื้อกันหรือเปล่า
อืมโอเค
กฎตรงเนี้ยครับ
ครับครับได้ครับโอเคขอบคุณมาก